สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาแก้ปัญหานะครับที่ว่าแชร์โพสลงสตอรี่เฟซไม่ได้นะครับ ผมเคยสอนไป1คลิปวิดีโอแล้วนะครับผมแล้วมีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับยังทำไม่ได้ วิธีแก้นะครับก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือนะครับ เลื่อนลงมาครับหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับการตั้งค่าครับ ให้เราไปหาหมวดหมู่ตรงนี้เลยครับเลื่อนลงมาครับความเป็นส่วนตัวนะครับนี่ครับ แล้วไปที่โปรไฟล์และการแท็ก คราวนี้มาดูด้านบนนะครับเขาจะเขียนหมวดหมู่ว่าการดูและการแชร์เห็นไหมครับให้เรามาดูด้านล่างครับ ที่เขาเขียนว่าอนุญาตให้คนอื่นแชร์โพสต์ของคุณไปยังสตอรี่ของตนหรือไม่ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ของหลายๆท่านที่ทำไม่ได้อาจจะขึ้นว่าไม่ใช่เห็นไหมครับก็คือปิดอยู่นั่นเอง ให้คุณผู้ชมมาติ๊ก ตรง Radio Button ตรงนี้ครับว่าเป็นใช่ แล้วสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นใช่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ออกเลยครับ ออกจากเฟซเลยผมแนะนำให้ปิดโปรแกรมเฟซไปก่อน แล้วก็ เข้าอีกรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ คราวนี้เราก็ไปเลื่อนดูโพสต์ที่เราต้องการจะแชร์นะครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะเดี๋ยวผมจะแชร์อันนี้แล้วกันเนาะ กด แชร์แล้วก็แชร์ไปยังสตอรี่ของคุณ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงแค่นี้เองครับผม เราก็สามารถมาแชร์โพสต์ลงสตอรี่ของเราได้แล้ว นะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ติดปัญหาก่อนหน้านั้นแล้วลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ผมรับรองว่าได้ผลแน่นอน นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ยังไงนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ